มีคนชอบเรียกเขาว่าเขาคืออาจารย์เพศศึกษาพอเรามาทำอาชีพเนี้ย
อืม
มันมีอาการเบื่อผู้ชายบ้างไหม
ไม่เบื่อแรด
<laughs> ยอมรับเลยเหรอแรดเหรอเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือยอมรับว่าเรายังแรดอยู่
แรดอ่ะ ยังแรดแรดมากด้วยเพียวสุดๆ
ผัว
อืม
ไม่เอาจริงไหมสถานที่ที่แปลกที่สุดที่แนทคิดว่ากูเคยผ่านมาแล้วไซส์สำคัญไหม
ไม่สำคัญหรอก คนตัวขนาดไหนจะไซส์ประมาณไหนไง เราก็รู้อยู่แล
รู้เลยเหร้อ
วรู้
อ่ะเนี่ยอ่ะอ่ะตากล้องอ่ะ
<laughs> เท
ไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารักเนี้ย
เฮ้ย ไม่ของเขาจะประมาณคนประมาณแบบอย่างเงี้ย
เฮ้ย
<laughs> คนได้แต่หัวอาจจะไปแบบไม่ไม่แหลมมากอะ
หมอดู หมอดูแล้ว เธอฉันเรียกเธอมากันวันนี้เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ซันนี่ต้องบอกเลยว่าเคารพมากแล้วก็เคยได้คุยกับเขาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนน่ารักมากเป็นคน nice มากแต่ว่าสิ่งที่เราเคยดูอะสิ่งที่เราเคยเห็นอะกูไม่ปฏิเสธเลยนะกูเคยดูแล้วกูก็ดูมาตลอดเพราะกูรู้สึกว่าเขาคือภรรยาในจินตนาการของทุกๆคนหลายคนในวัยเด็กก็คิดว่าหูยเขาคือที่สุดแล้วก็วันนี้เราจะได้คุยกับเขาว่าเฮ้ยเขาเข้ามาอยู่ในวงการนี้ได้ยังไงแต่สิ่งหนึ่งเลยที่เขาไม่ชอบเลยแล้วกูจะต้องถามเลยมีคนชอบเรียกเขาว่าเขาคืออาจารย์เพศศึกษาและเขาไม่ชอบคำนี้มากต้อนรับเลยแนทเกศรินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนททำไมไม่ชอบคำนี้
มันสูงไปแล้วดูแก่อะชอบให้คนเรียกน้องแนทอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนเป็นชื่อประจำคือน้องแนทคนก็ต้องเรียกอ่านจริงนะทุกคนยังเรียกน้องแนทน้องแนทน้องแนทเพราะมันติดปากไปแล้ว
เอ อ อ่าใช่ใช่พอคำว่าอาจารย์เฮ้ยมันต้องเหมือนแบบคนใส่แว่นแล้วก็แบบมีไม้เรียวอะไรอย่างเงี้ยเรานึกภาพ
แต่บางครั้งเราก็ใส่แว่นแล้วมีไม้เรียวนะบางครั้งนะ
<laughs> แล้วแต่ธีม
อ๋อ
แล้วแต่ธีมเอ
อ๋อมันเป็นธีม
อ
คราวนี้พอได้คุยกับแนทที่จริงซันนี่ต้องบอกว่าเคยได้คุยไปครั้งหนึ่งแล้วจากรายการของบอสซันนี่เองแต่วันนี้มาคุยกันเองอยากรู้ในฐานะของผู้หญิงถึงผู้หญิงเลยนะว่าเฮ้ยมีอีกรายการนึงเหรอผู้หญิงผู้หญิง
ค่ะ อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
อยากรู้ว่าแนทเริ่มเข้าวงการต้องเรียกว่าอย่างนี้ญี่ปุ่นเขาก็มีนะวงการนางเอก
<laughs> อ่า อ่า
เอ วี แนทเข้ามาในวงการได้ยังไง
คำว่าตอนอายุ สิบเจ็ด ก็เริ่มจากถ่ายแบบเซ็กซี่ ฉบับแรกปุ๊บก็ขึ้นหนังสือเดลินิวบันเทิงเลย ดังมากว่าหน้าไปเหมือนคล้ายๆพี่ทรายพนพรชิมมันจง
เหมือนเหมือนดาราเก่า
ใช
อ่า
่ ใช่
ตอนนั้นนี่เป็นแบบใบไม้ปิดนมหรือว่าอะไร
เป็นเป็นแค่เอ่อ
ชุดว่ายน้ำเหรอ
ไม่ใช่ผ้าพันคอที่ถักแล้วก็ปิดแค่หน้าอก แต่ปิดไม่มิดไงนมใหญ่กว่า
อ่านมใหญ่มากนมใหญ่มาก
<laughs> เออนมใหญ่กว่า
แล้วอ่ะโอเคอันนั้นกลายเป็นที่รู้จักแต่มันเข้ามาสู่ในวงการ เอ วี
ก็เริ่มจากที่ไม่มีโมเนี่ยแหละ พอมันไม่มีโมไม่มีใครบอกว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้ถ่ายได้นะแก ตรงนี้ถ่ายไม่ได้นะแกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็เรียนรู้เองหมดเลยในวงการนี้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
คนจะสงสัยว่าที่จริงมันก็คือเรียกว่าเป็นหนึ่งอาชีพเนาะมันคือนางแบบ
ใช่เป็นเมืองนอกอะใช่อ่า
ใช่ไหมมันเรียกว่านางแบบต้องบอกว่าเราคือ number one เนาะที่คนจะพูดถึง
จากนั้น
มันมันดังมาจากอันไหน
เอาอย่างนี้มันเริ่มมาจากซีดีที่เหมือนว่ามันไปอยู่เมืองนอกแล้วมีคนหิ้วเข้ามาในเมืองไทย
อืม
แล้วมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยคนนี้ดาราไทยนี่ว่ะก็เอาไปขาย
ขายเหมือนขายบ้านนอกสำเพ็งคือคืออะไรพวกเนี้ย
เออเออเออแล้วจนแบบเหมือนเรื่องมันดังไปถึงตำรวจอะค่ะแล้วเขาก็เอามาดูว่าเฮ้ยคนนี้ใครเหมือนเช็คประวัติเกศรินชัยเฉลิมพลเขาก็เหมือนไปรู้ประวัติ
ไปไปไล่มาว่าเคยทำอะไรบ้างอืม
ว่าคนนี้มีจริงไหมฉันเลยโดน
แล้วตอนนั้นอะคดีที่โดนอะโดนว่าอะไร
อะไรวะร่วมกันผลิตอายุฉันสิบเจ็ดฉันจะร่วมกันผลิตอะไรได้ก็งงอยู่ว่าทำไมฉันถึงโดนข้อหาหนักขนาดนี้อะไรเงี้ยร่วมกันผลิตหนังสื่อลามกอนาจารอะไรอย่างเงี้ย
อืม เหมือนเราไปเป็นทีมหนึ่งในทีมงานเขาไปเลย
ที่จ่ายตัง production หรืออะไรอย่างเงี้ยงงมากเลย
แล้วตอนนั้นอะเราพ้นเราพ้นจากคดีนั้นมาได้ยังไง
พ้นเพราะเรายังเด็ก มันรอลงอาญาแล้วก็อายุยังไม่ถึงยี่สิบ
สิ่งที่สงสัยเลยไอ้หนัง เอ วี เนี่ย
อ่า
มันมีการสอดใส่กันจริงไหม
หนังเอเวียมีจริง
แต่มันไม่รู้สึกถูกไหมมัน
หลวมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะมันมีกล้องอะจ่ออยู่ที่หน้าเรามันมีไฟทุกอย่างมันมีมุม
อ่า มันคือแสดงเหมือนหนังภาพยนตร์ทั่วๆไปเพราะมันมีการกำกับมีผู้กำกับมีนักแสดงสั่งดีดนิ้วปุ๊บเด้งเลยเสร็จได้เลยเอออย่างนี้เลย
อืม เฮ้ย มันคืออาชีพ
ใช่
พอเราเห็นทีมงานเยอะๆเราเขินไหม
ไม่เราก็คิดว่าถ่ายทั่วไปถ้ามีทีมงานเยอะเนี่ยโอเคเรานั่นอยู่แล้ว
ยิ่งยิ่งรู้สึกโอเคเหรอ
โอเคแต่ถ้าสมมติว่าเอ่อถ้าไม่มีทีมงานเลยเราเราตกใจเพราะตอนแรกที่เข้าไปเราไม่ถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นการถ่ายหนังแบบนี้ถ่ายในเมืองไทยนี่แหละค่ะแต่ว่าแผ่นมันไปอยู่เมืองนอกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันผิดกฎหมาย
เออเออเออ เออเออ เพราะเราเด็กมาก
สิบเจ็ดอะไม่รู้อะไร
แล้วมันเป็นสมัยก่อนยุคสมัยก่อนด้วย
เออ
เราเข้าไปโดยที่หนึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขาจะถ่ายแบบนี้แต่พอเข้าไปเราเห็นทีมงานเยอะเราก็เออโอเควะ
ใช่ อืม อืมก็เลยคิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาการโดนหลอกเพราะว่าถ้าเข้าไปปุ๊บแล้วมีแค่ตากล้องหรือว่ามีแค่นักแสดงแล้วมีเราอย่างเงี้ยผิดปกติเข้าใจป่ะด้วยความมันจะกลัวทันทีเลย
อืม อ๋อพอมันทีมงานมันเซตมาหมดเราเลยรู้สึกว่านี่มันคือมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว
มา ใช่ใช่ใช่เราก็เลยรู้สึกปกติอืม
มันก็คืออาชีพหนึ่งอะ และทีมงานต่างชาติไหมตอนนั้น
ต่างชาติหมดเลยไม่มีคนไทย
อ๋อ
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยเอาเรื่องใครไม่ได้เลยต้องเอาเรื่องเราเพราะเขาจะไปจับใครได้
เพราะเราคือคนไทยคนเดียวคนอื่นแม่งไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้
ใช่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 
เออ พ่อแม่รู้ไหม
คนที่รู้คือพ่อแม่นี่แหละเพราะมันขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐขึ้นเดลินิวส์หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ
แล้วก่อนหน้านี้พ่อแม่รู้ไหมว่าเราทำ
ไม่รู้เขารู้ว่าเราว่าแค่ถ่ายแบบ
เป็นนางแบบ
เป็นนางแบบทั่วไปทั่วไป
เซ็กซี่นี่แหละทั่วไปเออแต่พอวันที่เป็นคดีเขารู้เลยเพราะว่ามันขึ้นหนังสือพิมพ์ทุกฉบับปฏิกิริยาของพ่อแม่ครั้งแรกเลย
เขารู้มันดัง อยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนฉันหลับอยู่อยู่ไหนก็หลับอยู่เพิ่งตื่นแกเห็นไหมเนี่ยข่าวแกดังมากตำรวจกำลังจะจับแกอยู่แล้วเนี่ยอะไรอย่างงี้ไง
เออ โอ้สิ่งที่เขาเป็นห่วงคำแรกนะ
เออ
ตำรวจจะจับลูกไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะ
ตำรวจจะจับแกอยู่แล้วแกอยู่ไหน
เฮ้ย พ่อเดี๋ยวนะนี่คือความรักของพ่อแม่นะอันนี้ให้เห็นก่อนนะเขาห่วงว่าลูก
เออ อยู่ไหนเออ
อยู่ไหน ตำรวจไปหาหรือเปล่า
<laughs> ใช่
ห่วงตรงนี้เพราะลูกเพิ่งจากตอนนั้นคือสิบเจ็ด
ใช่ ประมาณโดนสิบแปดแล้วแล้วแนทมันเหมือนเรื่องมันยืดไปจนถึงเข้าสิบเก้ วเกือบปีอ่ะเพราะคดีอุ้ยมันยาวร่วมปีนะมันเป็น
อืม
Talk of the Town ที่ข้ามปีเลยนะ
มีคำพูดจากเขาไหมว่าทำไม
พ่อแม่เริ่มติดพยายามติดต่อเราแต่เราก็ไม่รับโทรศัพท์เหมือนพยายามจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม จนจนผ่านมันมาได้
จนผ่านมันมาได้แต่ว่าด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่ของเราเดี๋ยวแบบไปโดนอะไรบ้าง
จากคำพูดคนอื่นใช่ไหม
จากคำพูดคนอื่นๆใช่เพราะเราไม่ติดต่อเขาไงพยายามไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนในครอบครัวจะได้ไม่มีปัญหา
แล้วจน แล้วจนตอนไหนที่ได้กลับไปคุยกับเขาอีกทีหนึ่ง
ตอนที่ตั้งสติได้แล้วก็เริ่มมาทำงานทัวร์เดินสายได้รับการ
อืม ยอมรับ
ยอมรับแล้วอะเหมือนเราพิสูจน์ตัวเองในอีกมิติหนึ่งคือเหมือนเราถูกดำเนินคดีเราลงอาญาเรียบร้อยปุ๊บสังคมก็เหมือนยังให้โอกาสได้เราได้ทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันคือการพิสูจน์ตัวเองแล้วทำให้พ่อแม่ได้ได้เปิดใจมากขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนมาคุมเราอยู่พักหนึ่งว่าเราจะไม่กลับไปทำอย่างนั้นอีกเออช่วงรอลงอาญาเขาก็จะคอยแบบมาพาเราไปเออรายงานตัว
อืม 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 เพราะเขาก็ห่วงเราว่ามันจะต้องไปโดนคดีอีกหรือเปล่า
ใช่แล้วก็เอาเงินมาในเรื่องของขึ้นประกงประกันให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม พูดถึงเรื่องเงินแล้ว
อ่า
ตั้งแต่ทำงานมา
อ่า
number one นะนี่คือ number one นะกอบโกยมาเท่าไหร่
<laughs> โอ๊ยอย่าพูดเลยให้พ่อให้แม่หมดเลยช่วงที่เดินสายทัวร์ไม่เคยเก็บตังค์เดินสายได้เท่าไหร่ก็เอาขอไว้แค่ สองพัน ไว้ซื้อค่าโทรศัพท์ <laughs> จริงไม่เป็นคนไม่เก็บตังค์
เฮ้ยจริงๆอันนี้ซานิคุยเคยคุยกับแนทนะทุกอย่างนะเขาให้พ่อให้แม่หมดเลย
อืม อืมเป็นเป็นคนที่แบบอ่ะแม่เก็บไว้แล้วก็จะขอแค่ สองพัน แล้วก็
ให้มีติดตัวไว้หน่อยนึงอะ
เออแล้วเพราะว่าอยากกินอะไรพ่อแม่ซื้อให้หมดไงเออ
เท่ากับว่าเราก็คือหลักของบ้าน
ก็ไม่เชิงเป็นหลักพ่อแม่เขาก็มีธุรกิจของเขาอยู่ไงแต่ว่าแม่เขาก็เหมือนต้องลางานเหมือนขายขายประกันไงคะ
อ่าอ่าอ่า อืม
เขาก็ต้องเหมือนแบบหยุดงานพักหนึ่งเพื่อมาดูเราจนกว่าเราจะหมดโทษอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ให้พ่อทำงานไป
อ่า อืมย้อนย้อนกลับไปนิดนึงมันเกิดจากว่าพอมันเกิดคดีขึ้นพ่อแม่ก็เลยรู้คราวนี้เราก็เลี่ยงออกมาเพื่อแก้ปัญหาด้วยตัวเองมาตลอดจนจนเราแก้ปัญหาได้และเราและเรากลับไปคุยกับเขาเขาเคยขอร้องไหมว่าแนทพอแล้วนะบ้านเรามีลูกแนทไม่ต้องทำแล้ว
เออ เออ เออเออ อ่าฮะ อ่าฮะ อืมอืม เขาว่าไม่เขารู้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่เรารักไงเขาก็เลยไม่ได้ห้ามแต่ก็พยายามเหมือนแบบทำอะไรก็ระมัดระวังนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เคยบอกนอนอยู่ด้วยกันบางทีกลับไปบ้านนั้นไม่ต้องทำเราก็ได้นะงานเนี่ยกลับมาอยู่บ้านกับเราเพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้แบบฟู่ฟ้าอืมแต่เราก็ไม่อดอยากนะเรามีกินมีใช้พ่อแม่ก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราบอกยังอะยัง
อืม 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 แปลว่าสิ่งที่พ่อแม่โดนจากคำพูดคนอื่นๆน่ะเขาเคยเล่าให้เราฟังไหมว่าเขาโดน
อืม ไม่เคยเขาไม่เคยจนมีล่าสุดเขาเพิ่งมาเล่าเพราะว่าเขาไปเจอเหมือนไอ้คนที่ว่าเนี่ย
อืม
ต่อหน้าแนทไงเขาก็เล่าให้ฟังแต่จริงๆเขาคุยกับพ่อแต่เขาไม่ได้คุยกับเราเราได้ยินเราก็เลยบอกว่ามีเรื่องอะไรกันเขาบอกก็นี่แหละคนนี้แหละพนักงานในบริษัทอะไรอย่างเงี้ยที่มันเอาเรื่องมามาว่าแม่กับพนักงานที่เคาน์เตอร์
อืมอืม อืม มาเหมือนมาเมาส์กันอืม
ใช่ แล้วก็พนักงานก็เป็นพวกแม่ไงเออเขาก็แอบอัดเสียงหวังดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อยากเออให้แม่รู้
ให้แม่รู้ได้ยินว่าเนี่ยลูกเขาว่าเหรอกะหรี่ ว่าเราเป็นกะหรี่ทำไมขายตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็เลยงงว่าทำไมถึงมาว่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงพูดเหมือนแบบพูดด่าเราแต่อวยลูกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็กลายเป็นว่าเรื่องนี้ก็ถึงผู้บริหารใหญ่ก็แม่เขาก็ขอกล้องวงจรปิดมาอะไรมาแล้วก็เอาเทปอันไอที่อัดเสียงไปให้เจ้านายฟังยีนั่นก็โดนเด้งออก
อืมอืม อืม อืม เออ อืม แม่เราสายไฟไฟเหมือนกันนะ
โอ้โหโหดสุดๆอย่าให้แม่ได้ลงสนาม
ใครด่าลูกกูไม่ได้แม่โคตรเฟี้ยวเลยอะยอมรับไหมว่าเราเข้มแข็งมาได้เนี่ยเพราะว่าพ่อแม่เราเลย
โอ้โห เออ ส่วนหนึ่งได้ได้เชื้อมาจากแม่เยอะเออแม่เป็นคนที่อดทนสู้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ใครจะด่าอะไรไม่สน
ไม่สนแม่เข้าหาอย่างเดียว
อืม คราวนี้ซานิอยากรู้ว่าพอเรามาทำอาชีพเนี้ย
อืม
มันมีอาการเบื่อผู้ชายบ้างไหม
ไม่เบื่อแรด
<laughs> ยอมรับเลยเหรอแรดเหรอ
แรดอ่ะ มันแรดมันแรดเป็นบักพักๆด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือยอมรับว่าเรายังแรดอยู่
ยังแรดแรดมากด้วยเคียวสุดๆ
<laughs> กูไม่ได้พูดนะ กูไม่ได้พูดนะแรดพูดเองนะ
เคียวมาก
ความเคียวของเราคือยังไงบ้าง
สั่นสั่น
ถามได้ไหมเราเจอผู้ชายมาเยอะมาก
อ่า
สเปคสเปคเราอะที่เราเห็นแล้วแบบเออมันสั่นอะมันเคียวสุดๆ
ชอบ ไม่ค่อยกะเกณฑ์ว่าจะเป็นแบบไหน
ผู้ต้องผู้ใหญ่กว่า
ขอผู้ใหญ่กว่าใหญ่ใหญ่
ไซส์สำคัญไหม
ไม่สำคัญหรอกคนตัวขนาดไหนจะไซส์ประมาณไหนไงเราก็รู้อยู่แล้วรู้
รู้เลยเหรอ อ่ะเนี่ยอ่ะอ่ะตากล้องอ่ะ ไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารักเนี้ย
เฮ เฮ้ยไม่ของเขาจะประมาณคนประมาณแบบอย่างเงี้ย
เฮ้ย
คนได้แต่หัวอาจจะไปแบบไม่ไม่แหลมมากอันนี้
หมอดู หมอดูซะแล้ว
เอ้ยจากประสบการณ์นะจากประสบการณ์
ว่าว่าหุ่นประมาณอย่างนี้จะต้องประมาณนี้อ๋อเฮ้ยเป็นไรหน้าแดงมากเลยอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ผัว
อืม
ไม่เอาจริงไหม
ไม่ใช่ผมไม่เอาผัวอยากเอามากเลยแต่เนี้ยไม่ให้
เพราะอะไร
กลัว ตัวใหญ่
ไม่เอาเขาทำไมตั้งแต่แรก
ด้วยความที่เขาอยู่กับเราแล้วมันไม่ได้ค่อยได้เจอกันพอมันไม่ค่อยได้เจอกันความสัมพันธ์มันก็เลยเหมือนไม่มัน
อืม ห่างๆ
มันห่างมันก็เลยมีความกลัวมีความรู้สึกเขาเป็นผู้ใหญ่เออมันมันก็ไม่เรื่องเซ็กมันไม่ใช่เหมือนคู่คู่รักที่แบบเจอกันตลอดงุ้งหงิงเล่นได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันคือมันไม่ได้หวานแหววถูกไหมอ๋อแปลว่าอย่างนี้แนทก็ยังชอบความหวานแหววความโรแมนติกอยู่
อืม ใช่เป็นคนถ้ามีแฟนก็ติดแฟนอะไร
แฟนติดเราหรือเปล่า
นี่ติดนี่ติดมากกว่าดี
บางคนเขาจะชอบแฟนตาซีเซ็กใช่ป่ะแฟนตาซีเขาก็จะตามสถานที่ต่างๆสถานที่ที่แปลกที่สุดที่แนทคิดว่ากูเคยผ่านมาแล้ว
อ่าอ่าอืมอืม อ่า อ่าอ่า บันไดอะ บันไดก็เจ๋งดีนะ
มันยากเลยนะ
ไม่ยากบันไดก้าวก็ ดี
บันได
มุมบันไดก็ดีโต๊ะกินข้าวก็ดีตอนนี้ซื้อมาใหม่ละแม่งเออซื้อแบบว่ากระจกนิรภัยด้วย
ซื้อโต๊ะกินข้าวใหม่
<laughs> บาทก็บาทตรงนั้น <laughs> อรรถรสเชิญกินข้าว
ไม่แต่ถ้าช่วยตัวเองกับมุมโต๊ะอะ
ตอนตอนนี้กูงงมากคือสวยขนาดเนี้ยยังต้อง
สุดท้ายเซ็กกับมุมโต๊ะเซ็กช่วยตัวเองดีที่สุดดีกว่าผู้ชายจริงเพียงแต่ว่าเขาเล้าลมเราไม่ได้แค่นั้นเองเพราะสุดท้ายไปเอากับผู้ชายผู้ชายมันก็ไม่เล้าลมจับเสียบอย่างเดียวเจอผู้ชายเล้าลมบ้างไหมพักหลังๆมันไม่ค่อยเล้าลม
จริงเหรอ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจชี้พี่เนี่ยเฮ้ยใครวะ เราอะเคยได้ยินมาว่าเออใช่ผู้ชาย
ไม่ค่อยอ่ะ
สมมติผู้ชายเขาอยากได้มากๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยมาแบบ
เออไม่ไม่ค่อยจับเลยจริงๆอ่ะคือการที่เรามีผู้ชายมาเราก็ต้องการผู้ชายหอมกอดรัดฟัดเหวี่ยงเอ้ยเล่นบ้างอะไรบ้างมาถึงปุ๊บโอ้โหถอดเสื้อผ้าจับ
เออเออ ลุยเลย
เออเฮ้ยมันก็ไม่เหมือนกับที่กูช่วยตัวเองแล้วมึงเอากูไม่เสร็จด้วยกูต้องกลับไปช่วยตัวเองต่อกูเอาเองดีกว่า
แล้วเวลาแบบไม่เสร็จอะหงุดหงิดไหม
<laughs> ไม่
หรอ
แต่มันจะค้างไงมันต้องเป็นแบบ
แล้วเราไม่เรียกเขาบอกเธอมันเร็วไป
อุ้ยทั้งวันทั้งคืนเอาไม่เสร็จแล้วอะเอาไม่เสร็จก็คือไม่เสร็จแล้วไงให้อุตส่าห์ให้ทั้งวันทั้งคืนขนาดนั้น
เราก็ไม่เสร็จอยู่ดีเหรอ
ไม่ <laughs> เจอ
บางคนมันไม่ไม่เก่งหรอหรือว่ายังไง
ไม่เจอผู้ชายของใหญ่มากก็ไม่เสร็จชอบผู้ชายแบบ
พอดีพอดี
อิมิดเจอตายอิมิดเจอตายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อาจจะมดลูกต่ำมดลูกตื้น
อ๋อแล้วเออมันแล้วแต่คนอันอันอันนี้มันเป็นมันเป็นทางการแพทย์ด้วยนะผู้หญิงบางคนเขาบอกว่าทำไมเราถึงไม่เสร็จสักทีเพราะว่ามันอาจจะเกิดว่ามันอยู่ลึก
อืม เออ เออ อยู่หรือบางคนก็แบบชอบใหญ่ๆชอบยาวๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องแข็งถึงจะเสร็จแต่เรารู้สึกว่ายิ่งแข็งแล้วเข้าไปข้างในเรายิ่งเจ็บเจ็บแล้วก็ไม่เสร็จ
เออ อันนี้คือเราฟังเราเออกระจ่างว่าว่าแต่ละคนมันก็ความ
มันไม่เหมือนกัน
ความรู้สึกของแต่ละคนที่ได้รับมันก็ไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ยิ่งสมมติแบบไม่ไม่ต้องแข็งมากอะไรเงี้ยเราก็จะแบบแป๊บเดียวเราก็เสร็จแต่ถ้าแบบยิ่งแข็งมากกูหูทั้งวันกูก็ยังไม่เสร็จบวมอีกต่างหากบวมอีกต่างหาก
บวมแล้วคุณผู้ชม
<laughs>
ในวงการนะวงการ เอวี
อืม
นะในทุกวันนี้กับสมัยก่อนแตกต่างกันไหม
เมื่อก่อนเราดูละครกันใช้มุมกล้องจูบเดี๋ยวนี้จูบจริงอะไรจริงมันเปลี่ยนกันไปหมดแล้วไงด้วยด้วยเขาเรียกว่ายุคที่มันพัฒนาขึ้นมามันก็เลยมองว่าเดี๋ยวนี้เรื่องเซ็กอะไรเงี้ยมันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากที่ไม่เหมือนสมัยก่อน
เออเออ จริงเออ อืม อิจฉาไหมยุคนี้เพราะยุคเราอ่ะมันเป็นยุคที่แบบ
อีดอะ ไม่อีดเพราะว่าน้องทำแล้วยังไม่ดังขนาดพี่เลย
โอ้ ยเรามันคือ number one อย่างนั้นทีนี้ถามได้ไหมตอนเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของการรณรงค์กันเนาะที่แบบพูดกันว่าจริงๆแล้วหนังพวกนี้มันคือเป็นหนังที่ทุกคนน่ะมันดูมันดูกันมาตลอดแต่มันถูกมันถูกปิดบังว่ามันเป็นเรื่องที่มันผิดอ่ะมันไม่ควร
อ่าอืม ไม่ควรอืม
แนทมองเรื่องเนี้ยว่ายังไง
จริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดนะมันมีมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าให้มันอยู่ในขอบเขตสถานที่
อืม
เออแล้วก็การเข้าดูเนี่ยให้มันเขาเรียกว่าสามารถ
จำกัดคนได้
จำกัดคนได้แล้วก็สามารถเช็คได้เว็บบางเว็บเนี่ยถ้าคุณจะสมัครอันนี้คุณต้องกรอกพาสปอร์ตบัตรประชาชนเขาถึงจะรู้ได้ว่าคุณอายุเท่าไหร่มันโกหกกันไม่ได้
ไอดีเนาะ ต่างประเทศต่างประเทศมันเป็นอย่างนี้แล้วนะตอนนี้คือต้องกรอกหมดทุกอย่างแต่ไทยอ่ะมันยังไม่ถูกเป็นแบบนั้นถูกป่ะ
ใช่ใช่ อืม ใช่แค่ขนาดอย่างบางทีเราจะเข้าไปดูข่าวมันจะเขียนแค่สิบแปดบวกแล้วก็จะถามว่าคุณอายุสิบแปดบวกมันแค่กดแค่นี้กูก็บอกสิบแปดก็ได้เด็กปัญญาอ่อนบางคนก็
เออกูก็กดเป็น
<laughs> เออกูก็กดเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่มาตรฐานที่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ อืม นอกจากนี้คือสิ่งที่ขัดกับตัวแนทเลยที่ทุกคนรู้คือเป็นคนธรรมะธรรมโมมาก
อ่ะ เป็น แล้วเวลาจะทำอะไรก็คืออันดับแรกอะพระต้องมาก่อน คือจะคบใครไม่คบใครเนี่ยต้องดูด้วยนะ เวลาเราทำบุญไปปุ๊บเราส่งรูปไปให้ดู อนุโมทนาหรือเปล่า อนุโมทนาหรือเปล่า ถ้าอนุโมทนาเอาไปด้วยกันกับกูได้
ถ้าคุณไม่ได้พิมพ์อนุโมทนา
กูไม่คบ ไม่มีใจไม่บุญ <laughs>
ไอ้เหี้ยแค่แค่นี้เองเหรอ
แต่สวดมนต์ตลอด นั่งสมาธิตลอดอยู่บ้านเงี้ย แล้วก็แจกทานเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แบบสมมติเขามีให้บริจาคอะไรแล้วก็ทำ
ส่วนใหญ่เราทำอยู่เบื้องหลังไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ออกหน้า
ไม่ได้ค่อยได้ออกหน้า
ก็จะให้เลขาเป็นคนติดต่อแล้วเราก็เป็นคนที่จะไปส่งเงินไปให้ทำ
เออ แนทเป็นคนจริงใจมากวันนั้นยังคุยกับกับโอ๊ตบอกว่าเออเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนที่โคตรขัดกับสิ่งที่เราเราเห็นเลย
เออ เออ เออ
อยากให้แนทพูดถึงการตีค่าของตัวเองหน่อยได้ไหมว่าแบบคนอื่นอ่ะเขาชอบมองเรา
อืม
เป็นอีกมุมหนึ่งเพราะเขาเห็นแต่ผลงานเราเท่านั้นแต่เขาไม่เจอตัวจริงไม่เห็นตัวจริงของเรา
อืมอืม จริงๆเราจะไปตีค่าให้คนมองในรูปแบบที่เราอยากให้เขาเป็นมันไม่ได้ มันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดอะอย่างอย่างบางทีโอเคนะเล่นกับผู้ชายทุกคนได้
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปกับผู้ชายทุกคน
อืม
มันอยู่ที่เราวางตัว การที่เขาดูถูกเรา เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดเราไม่ต้องใส่ใจนะ เพราะแนทรู้สึกว่ายิ่งเราไปให้ค่าในสิ่งที่เขาว่าเรามันบั่นทอนจิตใจของเรา
อืม
แนทเชื่อว่าสิ่งที่แนททำอยู่เนี่ย แนทไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน สุดท้ายทุกคนก็ไม่ได้รู้อยู่ดีว่าพอหลังจากที่แนททำมาแนทไม่ใส่ของแบรนด์เนมเพื่ออะไร การที่แนทไม่ใส่ของแบรนด์เนมเพราะเงินที่แนทสามารถได้มาเนี่ยเงินที่แนทได้มาแนทยังสามารถแบ่งปันให้กับคนอื่นได้
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แนทฟุ่มเฟือยเงินที่แนทจะแบ่งปันให้หมาให้แมวให้กับทุกคนมันน้อยลงเพราะว่ามันเอามาใช้กับของตัวเองเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นแนทเลือกที่จะใช้แต่พอที่ที่ที่สมเหตุสมผลแล้วยังมีเงินเหลือพอที่จะทำทานให้กับคนอื่นๆได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่แนทคิดตลอดเวลานะ
อืม
ไม่ใช่ไม่มีโอกาสที่จะซื้อหรือไม่ซื้อนะคือมันมีโอกาสที่จะซื้อแม้กระทั่งมีเงินก็ไม่ใช้แต่คิดว่า
อืม
อยากเอาเงินไปทำบุญ
ซานิคุยกับแนทมาสองครั้งแล้วก็รู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่โคตรเก่งเป็นคนที่สู้ชีวิตและที่สำคัญคือเป็นคนดีโคตรๆวันนี้ขอบคุณแนทด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ให้เราจับนมด้วยอันนี้ perfect
<laughs> ฮะเนี่ยเหรอ
โอ้ย
ได้สวย
เออ จบจ้า โอเคนะจ๊ะ
<laughs>
ดาราบางคนจะบอกว่าเนี่ยมีคนมาขอซื้อแบบกางเกงในมีคนมาขอซื้ออะไรอย่างนี้แนทคนมาขอซื้ออะไร
เอ่อกางเกงจีสติงที่ยังไม่ซักเสื้อชั้นในที่แบบเป็นลูกไม้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราขายไหม
ขายขาย
เฮ้ย
<laughs> อะไรที่ถูอ่ะขายหมดนั่งอยู่อย่างเงี้ยโซฟาจะมีราคา <laughs> จริงเคย
เอาไหมเคยเคยเคยมีคนขอซื้อเท่าไหร่
เจ็ดพันก็มีเจ็ดพันแปดพันก็มีซื้อมาตัวละร้อยเก้าเก้าสองร้อย
ก็ขายดิวะเหลือหรอก็ส่งไปให้ไง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ก็ส่ง
ก็ส่งเพราะว่าปกติถ่ายแบบพวกนี้ของไม่จำเป็นต้องใช้แพง
มากที่สุดคือ เจ็ดพัน แปดพัน ไหมซื้อ
มากสุดเนี่ยมันมี มีเกือบหมื่นด้วยหมอนข้างเก่าๆ
ที่เรานอนกอดทุกวัน
เออแบบข้างในนั่นไปแทบจะไม่มีนุ่นอยู่แล้วอะแล้วก็ปอกนี้ดำๆ
เออ เพราะว่าเราเราต้องเราต้องเกี่ยวอย่างเงี้ยบี้แบนแล้วคือเขาจะซื้อไอ้ตรงที่บี้แบนนี่แหละ
<laughs> เออ เออเออใช่แล้วก็แบบว่าวันนั้นแบบเหมือนนั่งแล้วก็นั่งอยู่บนหมอนแล้วก็ถูไปเต้นไปเต้นมาผมขอเอฟครับหมอนนี้
ขายไหม
ขายขาย
เชี่ยขายได้ทุกอย่าง กูไปทำบ้างได้ไหม ดูคลิปนี้จบแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง One Playground ด้วยนะ แล้วดูคลิปอื่นได้ตรงนี้จ้า